ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเข้ามานั่งรอทุกๆคนนะคะ เตรียมข้อมูลเต็มที่เลย แล้วก็จะมาปล่อยพลังให้กับพวกเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ในช่วง 6:35 น.ยิงยาวเลยค่ะ ไปจนถึง 7:05 น.ค่ะ เราจะมาพบกับโค้ชพี่แหม่มณัฐนันท์เจริญทรัพย์อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของท่านนะคะ แล้วก็เอาไปส่งต่อแบ่งปันให้กับผู้คนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะหัวใจผู้ให้ของโค้ชพี่แหม่มเราสุดยอดมากๆค่ะ อยากให้ทุกท่านไปอิ่มเอมกับการแบ่งปันของโค้ชพี่แหม่มได้เลยค่ะ ถ้าท่านพร้อมแล้วมาเรียมขออนุญาตค่ะ ฟังเสียงท่านเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตโค้ชพี่แหม่มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณน้องมาเรียมนะคะ แนะนำตัวเนาะพี่แหม่มณัฐนันท์เจริญทรัพย์ นะคะ ผู้แนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจ Top Up Tourist คือน้องรองธีรพลจันอินนะคะผู้นำทางภาคเหนือเชียงราย ตัวพี่แหม่มเนี่ย ก็ เข้ามาที่นี่ แรกๆก็อย่างที่เคยบอกกันเนาะไม่ได้คิดอะไรหรอกคิดเรื่องโทรศัพท์อย่างเดียวจะมาใช้โทรศัพท์ราคาถูก คือไม่อยากคิดจะทำอะไรหรอกเพราะเรามีความรู้สึกว่าโอ้ MLM ก็เหมือนกันหมด ต้องไปชวนคนเยอะแยะต้องไปยุ่งกับผู้คนเวียนหัวนะคะคิดมาแต่แรกแล้วเพราะว่าเคยทำมาบ้าง นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหทำซะจนสายเลือดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือพี่แหม่มเนี่ย เอาประวัตินิดๆเนาะก็คือจบ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์คือพี่เนี่ยเป็นแนวศิลปิน คือจบมาทางพวกเขียนบทเขียน กำกับ ละครอะไรพวกนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แนวนี้แนวอันนี้ไม่ใช่แต่ด้วย คือ หมายถึงว่าเราเป็นศิลปินก็จริงอะแต่ว่าอย่างที่บอกศิลปินเนี่ยบางทีก็ไส้แห้งถูกไหมคะเราก็ทำธุรกิจดีกว่า แต่เป็นคนที่ชอบเรื่องสวยๆงามๆพี่แหม่มก็เปิดธุรกิจก็เปิดร้านเป็นร้านพวก ขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรพวกเนี้ยนะคะสิ่งสวยๆงามๆเป็นอาชีพพี่ ช่วงนั้นเมื่อโอ้โหตอนนั้นมันก็หลายปีมาแล้วเนาะ20 30 40 ปีมาแล้วอะ พี่ก็เปิดร้านอยู่ที่เซ็นทรัลอันนี้เรียกว่าเซ็นทรัลวงสว่างสมัยก่อนเนาะ <coughs> โทษทีเสียงแหบเสียงแห้ง พูดทั้งวันจริงๆ พี่เนี่ย อาชีพพี่เนี่ยกลายเป็นตอนนี้มาอยู่ที่ Top Up Tourist เนี่ยกลายเป็นนักพูดไปโดยปริยาย นะคะ คืออย่างที่บอก พอเราค้าขายเราก็พูดกับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นการพูดของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งปกติอยู่แล้วนะคะ อาชีพ Top Up Tourist นี้ ก็เป็นการพูดเหมือนกัน นะคะเพียงแต่อย่างที่บอกเราจะพูดเรื่องอะไรเราต้องมีความรู้ในเรื่องนั้น สมัยก่อนพี่ค้าขายพูดเรื่องกระเป๋าเสื้อผ้าพี่ก็ต้องรู้ว่าอะกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยพี่เอามาจากไหน มัน made from อะไรมันทำจากอะไรนะคะเพราะนั้นเนี่ย สมัยก่อนพี่บินไปเกาหลีฮ่องกงจีน ไปเอาสินค้าเข้ามาขายในร้านของเรา ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะมันต้องเดินทางแล้วก็ไปคัดเลือกไปดูเอามาแล้วก็เอามาขาย นะคะเราก็ทำกันไป เสร็จแล้ว มันก็โอเคละมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆ แต่อย่างที่บอก มันต้องอาศัยลูกค้า ต้องอาศัยเศรษฐกิจช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจบ้านเราโอเคใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ กระทบอะไรกับเรามันดีเราก็โอ้โหคราวนี้เราก็ได้เงินเราก็ไป ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรอย่างนี้ คราวนี้ มันก็เกิดวิกฤตขึ้นมานะคะช่วงนั้น พี่แหม่มเล่นหุ้นด้วย ก็ซัดดัมบุกอ่าวเปอร์เซียถ้าใครที่อายุไล่ๆกับพี่แหม่มเนี่ยจะเข้าใจนะคะเศรษฐกิจพังเรียบหมดตอนนั้นพี่ก็ทำอะไรดีอะเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ส่วนใหญ่พี่แหม่มจะคบกับคนรุ่นพี่เจ๊ๆทั้งหลายเจ๊ๆบอกไม่ไหวแล้วไอ้แบบไปหาทางเอาเงินตราเข้าประเทศถูกวะเขาก็พูดแบบนักเลงกับคนจีนๆเนี่ยนะคะก็จะพูดในแนวนี้กันเราก็เอางั้นเหรอพี่ก็ไปขอวีซ่ากันจะไปอเมริกาไปเขาขอได้หมดมีพี่แหม่มคนเดียวขอไม่ได้ตอนนั้นพี่แหม่มอายุ35เขาไม่ให้พี่แหม่มไป เราก็ถามทำไมไม่ได้อะไปกัน 4-5 คนน่ะได้กันหมดยกเว้นพี่อยู่คนเดียว พี่ก็ถามว่าทำไมอ่ะ เขาบอกว่าคือฝรั่งอ่ะเขาเป็นคนพูดตรงอ่ะนะเขาก็บอกว่ายูอายุยังน้อยยูไปยูก็ไม่กลับพี่ก็อ้าวเฮ้ย35ไม่น้อยนะก็เถียงเขานะ เขาบอกว่าแล้วยูก็ยังโสด ยูไปอ่ะยูก็ต้องไปแต่งงานเพราะยูหน้าตาดีอ่ะเราก็เอ๊ะอ่ะ โกรธนะแต่ก็ทำไงเขาอุตส่าห์ชมแล้วเราก็อ่ะโอเค thank you เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะเขาไม่ให้เราไปเราก็อ่ะไม่ไปก็ไม่ไปก็หาทางดิ้นทางอื่นแต่ช่วงนั้นนี่แย่จริงๆพี่รู้เลยว่าพี่ค้าขายไม่ได้เลยอ่ะวันหนึ่งลูกค้าแทบไม่มีในร้านแล้วสินค้าของพี่เป็นสินค้าจากต่างประเทศมันราคาค่อนข้างสูงถูกไหมเนี่ยเราถึงบอกว่า มันเป็นวิกฤตมันก็เกิดแต่มันก็วิกฤตคนละอย่างกันตอนนี้อันนั้นวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้วิกฤตโควิดแต่โควิดก็กระทบเศรษฐกิจ ไม่ได้ต่างกับตอนที่ซัดดัมบุกอ่าวเปอร์เซียเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้หนักกว่าอีกนะคะผู้คนล้มตายกันละเนระนาด เพราะนั้นเนี่ย คือ ตอนช่วงเล่าต่ออีกนิดก็ได้เนาะพอพี่แหม่มไม่ได้ไป อเมริกา พี่แหม่มก็ ไปอังกฤษแทนเดี๋ยวเราค่อยเล่าเพราะเล่ามันจะยาวมากไปอังกฤษก็ไปอยู่ที่นั่นทำธุรกิจนะคะร้านเสื้อผ้าเหมือนกันเพราะเราถนัดทางนี้ก็ไปอยู่ทางนู้น10 กว่าปีนะคะแต่ทุกปีพี่แหม่มก็กลับบางครั้งปีนึงกลับ3 ครั้งนะคะเพราะพี่แหม่มเซ็ต โรงงานเล็กๆอยู่ทางเมืองไทยด้วยก็เป็นเหมือน โรงงานเย็บปักถักร้อยแม่พี่คุมอยู่ทางนี้เพราะแม่พี่เนี่ยเป็นช่างนะคะเกิดมาก่อนแม่เปิดร้านทำผม ตัดเสื้อเพราะนั้นเนี่ยพี่แหม่มก็จะคลุกคลีมาตั้งแต่เล็กเราก็เลยมีความรู้พอสมควรทางเรื่องนี้นะคะ พอ ก็อยู่ทางนู้นมันก็โอเคเราก็ค้าขายไปอะไรไปก็เรียนรู้อะไรทุกๆอย่างไป แต่เกิดวิกฤตอีกก็คือวิกฤตในครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ของพี่แหม่มเนี่ย ป่วยพร้อมๆกัน เราเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งก็คือพี่เสกสรรที่ เป็นเอมเบลอนข้างหนึ่งของพี่แหม่มนะคะคือพี่สันก็ ผู้ชายเนาะจะมาดูแลพ่อแม่ได้มันก็ไม่เท่ากับผู้หญิง ก็เลย แม่พี่บอกแหม่มแกจะรอให้แม่ตายค่อยกลับเหรอ คำพูดนี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะเราเป็นแม่เราเป็นลูกที่แม่พูดอย่างนี้เราก็เฮ้ยกลับเถอะเงินมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรพี่แหม่มก็กลับมา ดูแลพ่อแม่ของเรา นะคะ นี่คือสาเหตุที่พี่แหม่มเข้าสู่วงการอาหารเสริมก็คือ MLM ตัวแรกๆเนาะก็ไปหาอาหารเสริมมาให้พ่อแม่ เพราะเรารู้อยู่แล้ว ยาเนี่ยมันเป็นเคมีมันรักษาได้ ไม่ถูกทางเท่าไหร่นะคะมันมีแต่เพิ่มโรคพี่แหม่มก็ไปหาอาหารเสริมนี่คือการเข้ามาในวงการ ก็ต้องขอบคุณวงการอาหารเสริมพอสมควรเพราะมันก็ได้ฟูมฟักของเราเราได้ความรู้คือพี่แหม่มเนี่ยจะเป็นคนที่ บอกแล้วไงคะศิลปิน ก็บอกแล้วว่าเป็นศิลปินเรียนมาทางนี้ศิลปินน่ะจะเป็นคนที่มองโลกสวย มองโลกบวกแล้วถ้ามันเจ็บช้ำถูกเขาหลอกเข้าไปอาหารเสริมไหนก็โอ้ยพี่แหม่มทำนี่พี่แหม่มก็เจ๊งหมดอะ ทำอะไรก็ไม่เมืองไทยเนี่ยพี่แหม่มทำอะไรไม่รุ่งนะ ถามได้เลยว่าพี่แหม่มทำอะไรเจ๊งเนี่ยบอกได้เลยพี่แหม่มเปิดกิจการอะไรในเมืองไทย หลังจากกลับมาเนี่ย ไป ทำเต็นท์รถเอาเจ๊งโหเจ๊งแบบเจ๊งมากๆนะคะแล้วก็มาทำอาหารเสริมก็โอ้โหเขาวาดฝันพี่เนี่ย จะรวยเป็นกี่ล้านกี่ล้านเอาพี่ก็ตามเขาแม่ทีมก็หลอกมั่งอะไรมั่งโอ้ยลงทุนกันเจ๊งระเนระนาดหนี้สินท่วมหัวนะคะเพราะฉะนั้นแต่ด้วยเป็นคนที่บอกแล้วไงศิลปินไง ถูกเขาหลอกเท่าไหร่ก็ไม่เคยเข็ด เอาแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนดีมั่งแหละนะต้องเจอคนดีมั่งแหละนะก็คิดบวกอยู่อย่างเงี้ยบวกจนบวกจนโอ้โห เป็นอยู่เมืองไทยพี่แหม่มเป็นหนี้อีกหลายล้านเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาทำไงดี ก็คิดจะกลับแหละ อย่างที่บอกอะ พี่เจ๊พี่เนี่ยคือเขาเป็นคนที่ คือเขาไม่ได้เชื่อคนง่ายอย่างพี่พูดง่ายๆเขาก็ไม่เจ๊งเนี่ยเขามีตังค์เขาบอกไอ้แบมกลับ ไปเหอะ เมืองไทยมันเศรษฐกิจมันก็แย่นะคะก่อนโควิดก็แย่อยู่แล้วเศรษฐกิจบ้านเราถูกไหมคะ พี่ก็เลยตัดสินใจขอพ่อกับแม่ บอกว่าขอแบมไปอีกรอบหนึ่งแต่ไปคราวนี้จะไปเซ็ตเฉยๆไปไปมามาเอาไม่อยู่ยาวอย่างคราวนั้นพ่อกับแม่ก็เลยอนุญาต พี่ก็เตรียมดูตั๋วเลยนะคะเตรียมละมองไปมองมาเฮ้ โควิดเริ่มระบาดอยู่ที่อู่ฮั่นจีนแล้ว พี่ก็โทรก่อนที่จะ จองตั๋วโชคดีโทรหาเพื่อนที่นู่นก่อนเฮ้ย ว่าไงเป็นยังไงมั่งฉันจะไปแล้วนะมารับฉันได้ที่ airport ไหนเพื่อนก็บอกเฮ้ยแม่ เอาไงดีเนี่ยเราบอกอ้าวทำไม แล้วพอโรคระบาดมาแล้วอ่ะมันระบาดที่อังกฤษแล้วไง มันคนอังกฤษไล่เตะคนจีนแล้วอ่ะ มันหาว่าเอาโควิดมาปล่อย อ้าวเฮ้ยฉันก็หน้าคล้ายๆจีนนะเดี๋ยวก็โดนเตะฟรีเหมือนกัน เราก็พูดขำๆแต่จริงๆมันไม่ขำแล้วนะ มันเป็นจริงๆมันระบาดจริงๆแล้วอีกอย่างเราก็เริ่มงั้น ใครเข้ามาไม่เปิดไมค์ช่วยปิดไมค์หน่อยนะคะเสียงกล้องนะคะก็พี่แหม่มก็เลย เฮ้ยงั้นฉันยังไม่ไปดีกว่า ห่วงพ่อแม่ด้วยไงพี่แหม่มก็เลยตัดสินใจไม่ไป พอไม่ไปปุ๊บเราก็มานั่งคิดแล้วถ้าไม่ไป ถ้าเกิดโควิดอยู่ยาวจะทำยังไงเราก็ต้องหาอะไรทำเนาะแต่ก็ยังมองมองอะไรอยู่แหละคราวนี้ เผอิญ น้องลองโทรมาหาพี่แหม่มใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ โอ้พี่แหม่มใช้เดือนหนึ่ง 3-4 พันนะ จะล้มละลายอยู่แล้วเนี่ย สมัยก่อนเราก็ไม่รู้สึกถูกไหมเราค้าขายอ่ะเราก็เงินเข้าอะไรเงี้ยเราก็มีเงินจ่ายบิล แต่พอเศรษฐกิจแบบนี้ มันเริ่มกระทบแล้วไง ใช่ไหมคะเราก็อุ้ย มีด้วยเหรอ775 บาทโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเฮ้ย พาพี่ไปหน่อยดิเอาไปก็ไปด้วยกันก็อย่างที่พี่เคยเล่านะคะถ้าพี่ใครที่เคยฟังพี่แบบ เราไปเจอครั้งแรกเราประทับใจ คือบริษัทอะไรจะสวยอย่างนี้ใหญ่อย่างนี้ นะคะมันเป็นการ เริ่มต้นที่ดีด้วยไงว่า เฮ้ยเราเชื่อมั่นข้อหนึ่งนะ บริษัทเนี่ยใหญ่โตลงทุนบ้านท่านประธานลงทุนเอง400-500 ล้าน แล้วพอครั้งวันนั้นก็โชคดีไปฟังท่านประธานบรรยายพอดี ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานและคุณลุงนะคะผู้ก่อตั้ง บริษัท และทำเครื่องมือมาให้พวกเรา พี่แหม่มไปฟังครั้งแรกอย่างที่บอกโอ้ตื่นเต้นมากเลย มีด้วยเหรอธุรกิจแบบนี้ก็บอกแล้วไงเจ็บมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วไอ้ ขายตรงเนี่ยไม่เอาแล้วกะอย่าเลยโอ้ยน้องรองพี่แหม่มจะไปซื้อซิมมาใช้แค่นั้นแหละพี่แหม่มไม่คิดเลยเยอะแล้วจะเอาอย่างนี้แหละ เอาอย่างเดียวไม่เอาแล้วไม่ทำอ่ะแต่พอไปฟังเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดนะคะฟังก่อน นะคะเวลาที่จะไปพูดกับใครเนี่ยบอกเขาก่อนขอเวลาพูดสัก5 นาที พูดอย่างนี้เลยนะคะ ขอเวลาชี้แจงสิ่งดีๆสัก5 นาที นะคะ ขอให้เขาได้ฟัง ถ้าเขาไม่ฟังเขาปิดเลยเนี่ย เขาก็จะไม่รู้เรื่อง และเราเนี่ยอย่างที่บอกถ้าพี่แหม่มไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวคือไม่ใช่เป็นคนที่มองโลกสวยพี่แหม่มก็ไม่ฟังเหมือนกันถูกไหมแต่เผอิญเป็นคนที่แบบมองหามองโลกสวยอยู่ตลอดถูกเขาหลอกหมดตัวหมดตัวเท่าไหร่ข้าก็ยังโลกสวยอยู่อย่างนั้นน่ะ เราขอให้เราเชื่อมั่นนะคะถ้าเราเป็นคนดี สิ่งดีๆวันหนึ่งก็ต้องเจอนะคะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยอย่าคิดว่ามันโอ้โหบาดแผลเจ็บระเนระนาด ให้คิดว่าคนเราเกิดมา มันก็มีวิบากกรรมที่ต่างกันนะคะมันต้องเจอสิ่งที่มันแบบโอ้ยเจ็บช้ำเจ็บใจเจ็บทุกอย่างแต่ ถ้าเราเป็นคนดีมองโลกในแง่ดีมันก็ต้องเจอสิ่งที่ดีเข้าสักวันหนึ่งนะคะเพราะนั้นสิ่งดีที่เกิดเข้ามาใน ชีวิตเราในช่วงวิกฤตอันนี้ ก็คือ Top Up to List นี่เองนะคะพี่แหม่มเจอเมื่อวันที่23กันยายนปีที่แล้ว เนี่ยกำลังจะครบปีอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวพี่แหม่มก็ต้องเปลี่ยนเบอร์แล้ว แรกๆพี่แหม่มก็ทำไมต้องเปลี่ยนเบอร์อะ แล้วมาเห็นบอกอะว่าต้องเปลี่ยนเบอร์อะแล้วเราบอกเขาไปทั่วแล้วเนี่ยไม่เปลี่ยนเบอร์เขาจะมาด่าเราไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ต้องมาคิดบวกอีก แล้วถ้าไม่เปลี่ยนเบอร์ ก็บอกแล้วไงไม่เปลี่ยนเบอร์ก็อันเก่าไง2เบอร์ที่มีใช้อยู่ไงเพราะพี่แหม่มเนี่ยใช้อยู่2เบอร์เดือนนึงอ่ะกำหนดแล้วว่า 1,500 มันก็เกินไป 2,000 ทุกที2เบอร์ก็กลายเป็น 4,000 กว่านั่นไงไม่เปลี่ยนเบอร์ไงนั่นแหละไม่เปลี่ยนเบอร์ไงก็ไม่เปลี่ยนเบอร์ก็ดูสิมีจ่ายเขาไหมอ่ะไปซื้อเบอร์มาโอ้โหเบอร์ละ 50,000 เบอร์ละแสนบ้าไปแล้วแต่ละคนเพราะพี่ก็เคยบ้าด้วยเหมือนกันอุเลขเฮงเลขเฮงก็เชื่อเขาไง เฮงอะไรอ่ะค่าโทรศัพท์ก็แพงเหมือนเดิมค้าขายอะไรก็เจ๊งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อไอ้เบอร์เฮงมันก็เฮงซวยได้ทุกอันน่ะนะคะมันเป็นธุรกิจอีกเหมือนกันนะคะศาสตร์นี้ไม่เคยมีมาก่อนพระพุทธเจ้าไม่เคยสอน ใช้เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6แล้วมันจะเฮงไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเลยตัวคุณนั่นแหละเป็นคนกำหนดตัวคุณเองปากคุณนี่แหละกำหนดตัวคุณเอง บางคนมาบอกพี่แหม่ม มีไม่ได้เลยเบอร์7น่ะพี่แหม่มเบอร์7นี่เอาไม่ได้เลยนะเป็นมะเร็งแล้วบอกโอ้ตาย แล้วเป็นมะเร็งกันโลกนี้มันก็เป็นมะเร็งตายกันหมดทั้งโลกแล้วสิมันไม่ใช่ คุณต้องเปลี่ยนที่ mindset ก่อน คุณจะมาทำธุรกิจโทรศัพท์คุณยังบ้าอยู่เลยเลขอะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ พี่แหม่มเนี่ยหลับหูหลับตาเลยไม่ต้องไปสนใจเลขอะไรก็ช่าง นะคะเลขอะไรก็เฮงหมดแหละเพราะทำแล้วได้เงินไงถูกไหมคะเพราะนั้นก็ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยนะคะโปรอันเนี้ยมันมาพร้อมกับโทรศัพท์พามาพร้อมกับหมายเลขนะคะ แล้วอย่างที่บอกอ่ะ ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเลือกหมายเลขได้อะไรอันเลยอย่างเงี้ยมันวุ่นวายมากนะ แรกๆเนี่ยพี่แหม่มสปอยไงเอาใจเขากลัวเขาไม่ทำ เมื่อก่อนนี้เราสามารถซื้อเบอร์ออกมาได้พี่แหม่มซื้อเบอร์เป็นกำนะคะให้เขาเลือกโอ้ยลูกทีมตีกันอีกแยกเบอร์กัน มันยุ่งยากมากนะคะปวดหัว ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเลือกเบอร์ได้เบอร์อะไรก็เฮงให้พูดกับเขาอย่างนี้ เพราะ วันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเป็นแม่ทีมเนี่ยเรายุ่งมากนะพี่แหม่มวันวันหนึ่งบางทีกินข้าวเนี่ยสายเข้าเป็น10แม่พี่บอกว่าแหม่มมันจะเป็นอัลไซเมอร์ไหมลูกวันวันหนึ่งพูดแต่โทรศัพท์เนี่ย จริงๆนะแต่อย่างที่บอกถ้าเราอยู่ตรงนี้ เราให้คิดเลยว่าเรามาอยู่เพื่อเสียสละ เรามาอยู่เพื่อทำเพื่อคนอื่น เราจะมีความรู้สึกที่ดีและพลังมันจะเข้ามาไอ้เหนื่อยๆที่ว่าเดี๋ยวมันก็หายนะคะแต่แน่ๆคือเสียงแหบนะคะพี่แหม่มก็พยายามกินน้ำมะนาวกินนู่นกินนี่อย่างน้อยเราก็กลัวโควิดด้วยไม่ใช่ว่าพี่แหม่มไม่ออกนะคะเมื่อวัน ที่17วันศุกร์ก็โดนนัดอันนี้เป็นนัดที่ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะคะเพราะระดับ ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วดูนิดนึงปิดไมค์นิดนึงเสียงมันก้องค่ะโอเคปิดไมค์นิดนึงขอบคุณค่ะ คือพี่แหม่มนัดเนี่ยกลุ่มเนี้ยเชื่อไหมว่า คนที่เป็นคนที่นำทั้งกลุ่มมาเนี่ยพี่แหม่มตามเข้ามาเนี่ย จะครบปีอยู่แล้ว พี่แหม่มชวนเขาตั้งแต่แรกๆเดือนแรกที่พี่แหม่มเข้าไปที่ Top Up to List คือเขาก็รับนัดพี่นะเพราะเป็นรุ่นน้องที่สนิท เขาเป็นคนที่ anti MLM มาก ช่วยปิดไมค์นิดนึงนะคะ ช่วยปิดไมค์นิดนึงใครเข้ามาใหม่ พี่แหม่มเนี่ยตามเขามานานมาก ครั้งแรกเดือนแรกเขารับนัดพี่แหม่ม แล้วเขาก็เอาเขาเป็นคนที่ เขาเรียก connection เยอะพี่แหม่มว่ากะคนนี้ต้องใช้โทรศัพท์เยอะแล้วพรรคพวกเขานี่เป็นนักธุรกิจทั้งนั้น พี่แหม่มนัดเขาปุ๊บครั้งแรกก็ไปเสร็จ ตอนนั้นนะพี่แหม่มยังมีความรู้ไม่เยอะก็บอกแล้วว่าเพิ่งสมัคร เนอะแรกๆเลย นะคะร้อนวิชา ใครเอ่ยใครยังไม่ปิดไมค์คะ
เดี๋ยวมาเรียมขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะโค้ชพี่แหม่ม